เอาแล้วนะครับผมสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมมาอยู่กับผมในเกม Terraria Journey End เป็น part ที่ 5 กันแล้ว ไม่คิดว่าจะจริงจังทำขนาดนี้นะเนี่ย โอเคครับนี่เดี๋ยวผมก็จะมาเอาไอ้หนอนเนี่ยนะครับไปตกปลาเห็นไหมหนอนข้างบนเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูนั่นแหละจะเอาไปตกลูกฟิชนะครับเพื่อจะอยากได้ปีก ไม่ดีอะไรเลยอยากได้ปีกอย่างเดียวนี่ครับก็เลยเนี่ยไปเอาเขาเรียกว่าสวิงมาแล้วกันเรียกว่าสวิงเนี่ยไปเอามาช้อนโอ้โหได้มา5ตัวเนาะๆโอเคมาถึงทะเลแอนตาร์กติกาของเราแล้วแอนตาร์กติกาด้วยนะ มา <coughs> ได้เบ็ดมาแล้วโยนนะครับผมใช้เบ็ดอะไรตกก็ได้นะ มันไม่จำกัดนี่ครับ โอเค รอแป๊บนึง มาแล้ว โหโคตรโคตรเปรี้ยวอ่ะโคตรเปรี้ยวอ่ะจะมาสู้ลูกฟิต ของก็ไม่มีอยากจะสู้ให้ตายเถอะ อ่ะไปคุยคุณท้อไหม ไม่ใช่แค่ให้ลิงถือกูก็ถือเหมือนกันท้อ <laughs> กูเล่นเยียเลยครับเนี่ยมาสู้ดูฟิตของกันมีแค่ดาบ ก็เปลี่ยนเป้าหมายครับไป เขาเรียกว่าไง เปลี่ยนเป้าหมายไปหาบอสเปนเทล่ากันเลยดีกว่า เปลี่ยนเป้าหมาย <laughs> ไม่ไหวจริงๆแม่งเอ้ย โอเค นี่เราถึง jungle มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กิน speedrun มานะโอเคเดี๋ยวเรา ทำการเริ่มตามหาเลยครับไอ้เจ้า บอสเพนเทล่านะ โอเค torch ไอ้คือสิ่งสำคัญนะครับผมนะไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะที่ผมยังไม่ได้ เขาเรียกเพิ่มเลือดเลยนะตอนนี้มีอยู่แค่5หลอด5เม็ด5หัวใจนั่นแหละนะมีอยู่แค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวตามหาก่อน โอ้โหหามาพักหนึ่งจริงๆพักหนึ่งจริงๆนะ แม่งไม่เจอว่ะทุกคน โอเค ไม่มีเนี่ยโอ้โห นี่เปิดโลกขนาดนี้แล้วนะ ผมว่ามีโปรเจกต์ที่ผมจะเปลี่ยน map นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะเพราะว่าคิดว่า map นี้มันเล็กไปเล็กไปจริงๆแหละ อุ้ยได้ของดีว่ะ ได้ของดีคืออะไรด้วยแต่ของดีจำได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนที่หาต่อครับ โอเคมาถึงตรงนี้โอ้โห แล้วก็ยังไม่เจอ เจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้หัวใจเดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วยนะครับ โอเคเจอ ตุ๊กไอเจ้าตุ๊กตา โอ้โห กูหา ทะลุแมปเขาเรียกว่าอะไรไงทะลุ jungle มาแล้วไม่เจอจริงๆทุกคน เฮ้ย บ้าหรือเปล่า ผมมาหาขนาดนี้ยังหาไม่เจออีกเหรอ โอ้โหอีหยังวะเนี่ย โอเคครับทุกคน เปิดไอ้นี้ไม่ได้นะทุกคนเนี่ยผมเลยเลิกหาแล้วนะ มันหาไม่ได้เลย โอเคมันอันนี้เปิดยังไงเปิดไม่ได้ มันยังไงวะ มันเปิดไม่ได้จริงๆนะนี่ ผมพยายามเปิดมา นานแล้วนะโอ้โอ้กระตุกโอ้กระตุกเลยนี่ ผมพยายามเปิดมานานแล้วนะ มันเกี่ยวที่ตั้งค่าตรงนี้ป่ะ เกี่ยวไหมเฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยว หาย โอ้กระตุกด้วย เฮ้ยหายไปไหนอะ เอาเฮ้ยไปไหน อยู่อ๋อนี่ไง เนี่ยมันเปิดไม่ได้ทุกคน มันเป็นอะไรของมันมันเปิดไม่ได้ ตรงนี้เกี่ยวไหมไม่ ตรงนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เกี่ยวไหมลองดูดิ ไม่เกี่ยว ไม่ตายเดี๋ยวมันเปิดไม่ได้ทุกคน ผมอยากจะออฟของมากเลย ตอนนี้มันเสกของน่าจะเอาไปเขาเรียกว่าเสกเป็นแพลตินัมออกมา โอ้มันไม่ได้ว่ะทุกคน ผมว่าผมต้องไปถาม วิกิพีเดีย สักแป๊บแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวมา โอเคนะครับหลังจากที่ ไปถามวิกิพีเดียมาแล้วนะก็คือเพื่อนผมเองนั่นแหละ คือเรื่องนี้ผมแม่งไม่น่าลืมได้ทุกคน คือ การที่กอบลินจะมาบุกเนี่ยเราต้องมี เลือดอย่างน้อย200เลือดอย่างน้อย200เว้ยอันนี้ผมแม่งไม่พอไง ก็เลยว่าเอ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้วะ ทำไมมันถึงยังไม่มาบุกอะไรประมาณนี้ เนี่ย เป็นไงไอ้หนุ่ม เรียบร้อย ทีเดียวติดโอ้โหแม่งเอ้ยไอ้เราปรับเป็น master mode นะโอเคมาบุกแล้วผมทุกคน รุยรุยรุยเดี๋ยวผมขอ speedrun แล้วกันนะเพราะว่าเป้าหมายที่แท้จริงผมนี่คือไอ้เจ้าหัวหน้าเผ่าของมันนั่นแหละ มันมาช้ามากเลยอ๋อนี่ไงมาแล้วทุกคนนี่ โอเคตัวนี้โอ้โหตี damage ช่างกระจอยลอยกระจิตลิ้นเหลือเกิน <laughs> damage มันช่างแบบ ดูตีทีเท่าไหร่ ทีละหน่อย ทีละหน่อยเองนะ ตีโอ้โหดู ตีกว่าจะตาย โอ้ตายเถอะจะไปไหนเล่า มาดีก่อน โอเคตายแล้วผม ของอยู่ไหน ของอยู่ นี่โอเคได้ของมา อันนึงเลยครับมัน drop มาให้เนาะโอเคเดี๋ยวผม speedrun ต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเคมันมาแล้วทุกคนมาเจอกันหน่อยเว้ยไอ้นี่ที่อยากได้ไม่ใช่อันนี้นะจะเป็นคล้ายๆที่มันเป็นอะไรมันทูบเป็นเทียนเป็น torch คล้ายๆ torch ที่มันพาได้ ผมเรียกถูกป่ะ <laughs> เรียกถูกป่ะไม่รู้อ่ะโอเค ตีไหมผม ตัวแมวเราไม่ใช่อันเมื่อกี้นะจะเป็นอันที่ผมบอกกันเนี่ยอันสีม่วงๆพาได้เนี่ย โอเคตีโอ้โหถึกมากอึดถึกทนสมก็เป็นหัวหน้าเผ่า สมก็เป็นหัวหน้าเผ่า ได้ยัง อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะเดี๋ยวหาขอหาหน่อย มันอยู่อ๋อนั่นไงเจอแล้วโอเค เราได้แล้วนะคนนะโอเคเป้าหมายเราของเราสำเร็จแล้วแหละเดี๋ยวผมขอกอหรือข้ามอะไรแล้วกันนะครับผมตรงนี้เนาะ โอเคเสร็จสิ้นแล้วผมสำหรับภารกิจกอบลินนะ โอ้โห เรียกว่าหักเสียค่าโง่ไว้ตั้งนาน เสียค่าโง่ไว้ตั้งนานนะ บ้าเอ้ย โอเคเนี่ยครับเรา ได้ไอ้นี่มาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะโอเคแล้วนี่คือเป้าหมายของเราครับผม นี่พาได้ครับผม เฮ้ยเดี๋ยว godly เหรอใช่ไหมเมื่อกี้เห็นพี่ปะ godly คนบ้าอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ part ที่แล้วก็ได้ Legendary part นี้ได้ godly โคตรดวงดีเลย โอเคนะต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิดโจรสลัดกันเลยนี่ครับผม โอเคโจรสลัดนี่ครับเราจะเอาเรือ Black Pearl นะครับ มันจะ drop เป็นเรือ Black Pearl มาให้นะสำหรับอีเวนต์นี้ต้องเป็น เป็น master mode เท่านั้นนะถึงจะ drop ให้เรานะครับผมนะ โอเคเราเก็บของอะไรให้หมดเลยนะในตัวโล่งๆนะเพื่อจะได้ดู อะไร ของอะไรเข้าตัวแล้วบ้างนะ แล้วทำไมมัน กดไม่ได้วะ โอ้สงสัยเราเปิดไป God Mode อยู่โอเคมาแล้วผมมันมาบุกผมแล้ว แล้วทำไมมันปากกับหลังวะไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวผมขอ ทำการ speedrun ไปแล้วกันเพราะว่า มันจะนานแบบนานโขแล้วแหละโอ้โหแล้วตีไม่เข้าแล้ววะเนี่ย ตีมาจะครึ่งทางยังไม่โผล่อีกเลยเฮ้ยวัยรุ่นโอ้โหตีมาตึกโอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ครับเรือแบ็คโพที่ผมว่าเรือแบ็คโพที่ผมว่านะครับนี่มาแล้ว โอเค ผ่านแล้วบัดนี้ ผ่านแล้วบัดนี้เรือมาแล้ว โอเคเราใช้นี้โอ้โหแล้ว มันไม่ได้จริงๆว่ะนะมันปลออ๋อนี่ไง ซอมบี้ ปรับเป็นน้อยโอเค ที่ดับเป็นน้อยนะ มันจะคุ้มไหมวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอ้กระตุกกระตุก ธนูอะ ไหวไหมอะ โอเคโอ้โห โอเคอย่างน้อยก็เรียกว่าไง drop มาน้อยลงเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก็ดีกว่านะก็ตรงต้นไม้เราจะได้แบบมีที่สูงสูงโอ้ยกระตุกกระตุกมีที่สูงสูงในการสู้แล้วแม่งก็ยังไม่ได้เปรียบอยู่ดีวะ ยังเสียเปรียบอยู่ดีนี่ครับ โอ้ยแต่ยีนฟันอย่างนี้โอ้ OP อยู่นะ OP อยู่นะเดี๋ยวเอาไม้มาไอ้นี่ก่อนดีกว่า วางปักไว้โอเค โอ้มันยังขาดอีก <laughs> ไอ้เจอไม่ขาดอีกว่ะแม่งเอ้ย โอเคเดี๋ยวผมทำการปรับเป็น เจอใน มึงเจอกูแน่ <laughs> พาไปเจอนี่แล้วเจอกูแน่นะนิ่มนี่เป็นกี้ทีนี้ ซอยแล้วต้องซอยยิกยิกซอยยิกยิกนะผม ยิงไปยิงไปแบบยิงแบบดิจิตอลยิงไปแบบดิจิตอลนะครับผมนะ โอเคยิงไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ การกดไลค์กดติดตามก็พอแล้วกดแชร์ก็ได้นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมน่าจะ500 subscribe แล้วนะตอนนี้350แล้ว ปลื้ม ปิติ ปลื้มปิติมากครับผมนะ การทำ Terraria มาก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดู มาในขนาดนี้นะโอ้ ทำตั้งแต่ในมือถือ ยังมาทำในคอมนะครับเดี๋ยวรอมีรายได้อะไรมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อัพคอมให้มันดีกว่านี้นะให้มัน smooth ให้มันลื่นนี่ครับในการ อัดคลิปนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เป็นคอมกากกระโปกกระโปกเลยคอมเครื่อง กากเครื่องนึงนี่ครับก็ดีที่อัดคลิป เกม Terraria ได้เนี่ยไม่รู้จะพังในวันไหนเนี่ยเริ่มรวนแล้วเนี่ย <laughs> สงสัยต้องเอาออกใหม่ นี่ครับออกใหม่ต้องไถใหม่แล้วนะ โหได้ใช้ธนูยิงคือนานโข เข้าที่เท่าไหร่ 60 กว่า โอ้คี100คี102เลยวะแรง6โอเคแล้วปรับเป็น Master Mode นะครับในการ ไอ้นี่เนาะการฆ่าอุ้ยแตกแล้วนี่ไง drop แล้ว drop แล้ว drop แล้ว drop มาที่เรียบร้อย Black Pearl ของเรา นี่ Black Pearl นะครับ น่าเป็นไง นี่ครับ drop โดยเฉพาะ Master Mode เท่านั้นเนาะ เราได้เรือ Black Pearl มาแล้วทุกคน โอเคนี่ครับเดี๋ยว เราทำการ กอไปเลยแล้วกันนะ มันมาอีกแล้วทุกคน โอ้โห มางานนี้คือ easy นะมีเรือ Black Pearl ในการบินโอ้โหเขาเรียกว่าตีแบบนิ่มๆอ่ะเราจะแตกแล้วดูดิตีแบบนิ่มๆอะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราเปิดเป็น master mode เลยนะผมเพรมโอเคตีไปโอ้แตก แต่อันนี้เราไม่ได้อะไรเลยวะ โอเคผมขอ speed คลิปไปเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว มาเจอกันตอนที่มันเสร็จแล้วแล้วกันนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับก็ quest ไม่ใช่ครับนี่ quest โจรสลัดของเรานะครับผมนี่เสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะครับ โอเค อย่ามากันยาวนานมากเลยสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะเราก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อฝากติดตามครับผม